โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายแล้วก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Friday Night Funkin' เป็นเกมแนวร้องแรปสู้กับบอสไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูว่าเป็นไงบ้างผมเห็น teaser แล้วน่าเล่นดีก็ลองดูแล้วกันเนาะ จัดไป โอ้มีโหมดเนื้อเรื่องด้วยเนื้อเรื่องสิ โหมดเนื้อเรื่องมีอะไรบ้างอ๋อมี easy normal hard เอา normal แล้วกัน <laughs> มาดูโหมด tutorial กัน ดูสิ สอนยังไงบ้าง
Three, two,
อ๋อ คนนี้ผมแดงนี่แฟนเรานะ ย่าย่า
Left, right, left, right. That's how you do it. Up, down, up,
อืม
down. That's how you do it.
เสียงใครไม่ขู่นะทุกคน
Left, up,
<laughs>
down, right.
อืม อืม
Down, down, up. Down, down, right.
Yeah.
Down, up, right, up, right.
Yeah. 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 เออพลาดเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> โอเคมา มาเริ่มกันเลย วีคหนึ่ง วี เอส พ่อตา
Three,
มาพ่อตา
two, one, go!
อืม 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 มาเลยพ่อตา อุ้ย เกือบเกือบ อืม อืม Yeah. อืม Yeah. นี่ อืม อืม นี่ นี่ super perfect combo พ่อตา ยกแฟนให้ได้แล้ว
Come on.
มา มา แย่ละ พ่อตาเล่นกะฆ่าเราเลยทุกคน มา โอ้พ่อตาเล่น ย่า ย่า โอ้โห มี beatbox ด้วย ย่าเป็นไงพ่อตา
Three, two, one, go!
โอ้โห ไคลแม็กซ์ก็สินะ ศึกตัดสิน ระหว่าง แฟนกับพ่อตา เรากับพ่อตาหนึ่งหนึ่ง โอ้ยแย่ละแย่ละ มา อืมนี่กะฆ่าเราเหรอเนี่ย ใจเย็นพ่อตาใจเย็นใจเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห มา มา อืม มา โอ้ยยังไม่จบเลยเหรอ อืม โอ้ย <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ Friday Night Funkin' Week หนึ่ง เดี๋ยวถ้าว่ากันไป ก็ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ part สองนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย